สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องดูแลพัฒนาปรับปรุง สุขภาพกายและจิตให้ดี เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเราเอง ด้วยตัวของเรา เจริญธรรม เจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์ที่วัดเจดีย์ รายการสาระธรรมะดี เพื่อเติมเติมเสริมแต่ง พัฒนาสติความรู้และปัญญา พร้อมกับสร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกัน วันนี้เสนอเรื่อง เจ็ดนิสัยเสียทำให้สุขภาพแย่ สุขภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย เรามักจะได้ยิน สุภาษิตคำพังเพยว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การที่บุคคลเรามีโรคภัยไข้เจ็บน้อย ถือว่าคนนั้นมีลาภ คือมีสิ่งที่เป็นมงคลอยู่กับตัวเอง มีสิ่งที่มีสง่าราศี เรียกว่ามีมงคลทุกที่ทุกหนทุกแห่ง คนที่มีโรคน้อย เรียกว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมากนั่นเอง ประการแรกท่านผู้ชม กินอาหารไม่ครบหมู่ อาหารคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ เหล่านี้ไม่ครบ บางทีก็ไปเน้นแต่โปรตีนอย่างเดียว ก็ทำให้สะสมในร่างกายมากเกินไป หรือบางคนก็ไปเน้นอาหารที่มันไม่ใช่อาหารประเภทสุกๆดิบๆ และกินอาหารไม่เป็นเวล่ำเวลา เพราะฉะนั้นเลิกนิสัยที่ไม่ดี ต้องหันมากินอาหารที่เป็นประโยชน์ และที่สำคัญต้องอาหารที่ปรุงสุกใหม่สะอาดด้วย นอกจากนั้นก็ต้องไปลดอาหารประเภท ปิ้ง ย่าง ทอด กะทิ มัน ประเภทรสจัดลงท่านผู้ชมทั้งหลาย ทำไมต้องลดพวกนี้ เพราะอาหารปิ้งย่างทอดเนี่ยจะมีสารก่อมะเร็งอยู่ บางทีเอ่อเขาอาจจะนำน้ำมันที่ทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกมา โดยที่เราไม่รู้ อันนี้ก็สุ่มเสี่ยง มันลด และทำให้ไขมันในร่างกายเราไม่ได้สะสมมากจนเกินไป และทีนี้คนที่กินอาหารปิ้งย่างบ่อยๆ จะทำให้ร่างกายได้ย่อยอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่ประเภทปิ้งย่างเนี่ย จะทำให้ร่างกายนี้ทำงานหนักนะครับ โทษทีครับ โอกาสที่จะผมหงอกเร็วนะฮะ ประเภทกินอาหารปิ้งย่างทอดมากๆนี่สุ่มเสี่ยงมาก งั้นลดเหล่านี้ลง แล้วก็ เลิกในการกินอาหารที่เน้นหนักไปรสจัดเกินไปเช่นหวานเกินไปเผ็ดเกินไป เปรี้ยวเกินไป เอาให้พอดีท่านผู้ชม อะไรถ้าพอดีมีค่ามีประโยชน์อาหารการกินก็เหมือนกันกินให้ครบหมู่กินให้ครบคาบ สามมื้อก็ครบสามมื้อจะได้ส่งเสริมสุขภาพ ประการที่สี่เอาโทษทีประการที่สอง ดื่มน้ำน้อยเกินไป ปกติเนี่ยร่างกายเราต้องการน้ำวันละ เจ็ดถึงแปด แก้ว ถ้าเราดื่มน้ำน้อยนี่ในทางการแพทย์ถือว่าร่างกาย ขาดความสมดุล โอกาสจะเจ็บป่วย โอกาสจะมีโรคภัยแทรกแซงเบียดบังค่อนข้างมาก และจะส่งเสริม และมันจะทำให้ผิวพรรณเรานี่แห้งกราด เพราะมันขาดน้ำขาดธาตุน้ำนั่นเอง ทำให้ระบบการ หมุนเวียนของเลือดในร่างกายเรา เป็นไปด้วยความไม่สะดวกสบาย และส่งผลต่ออุณหภูมิภายในร่างกายของเราด้วย จะทำให้ร้อนจะทำให้หนาวโอกาสที่จะเจ็บป่วยมีเพราะฉะนั้นวันหนึ่งหนึ่งเนี่ย ต้องทานน้ำให้ได้ เจ็ดถึงแปด แก้วท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการที่เราดื่มน้ำน้อยเนี่ย มันเป็นสิ่งไม่ดีต่อร่างกาย เปลี่ยนความคิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหันมาดื่มน้ำให้เป็นประโยชน์เลิกนิสัยที่กินน้ำน้อยๆดื่มน้ำจิบเอาหน่อยเดียว ต้องทานให้ครบอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด แก้ว เพื่อส่งเสริมสุขภาพ เพื่อให้ร่างกายเกิดความสมดุลภายในภาวะร่างกายของเราให้เป็นไปอย่างมีระบบระเบียบเรียกว่ารักษาภาวะสมดุลภายในร่างกายของเราให้ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเกิดความเสมอภาคกัน ก็จะส่งเสริมให้สุขภาพดี และสุขภาพเราจะไม่ย่ำแย่ ประการที่สาม ไม่ค่อยออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นนิสัยไม่ดีอีก คำว่าออกกำลังกายหลายคนบอกโอ้ยไม่มีเวลาไปวิ่งไม่มีเวลาไปสนามกีฬาไม่ใช่ การออกกำลังกายต้องคิดให้กว้างมากขึ้น กวาดบ้านถูบ้านทำกิจกรรมภายในบ้านเรือนเรา นะถ้ามีเวลาบางคนก็ไปออกกำลังกายเป็นกิจลักษณะเช่นวิ่งปั่นจักรยาน นะ เล่น กระบองเล่นโยคะออกกำลังกายอยู่กับที่วิ่ง ก็สามารถทำได้แต่ทั้งนี้การออกกำลังกายเนี่ยหมายถึงการทำงานให้ร่างกายเราเคลื่อนไหว โทษทีครับทำงานถึงกับให้มันมีเหงื่อไหลออกทางรูขุมขน เพราะถ้าเหงื่อมันซึมออกเนี่ยร่างกายเราจะได้ขับของเสียออก น้ำเหงื่อเนี่ยมันเป็นของเสียท่านผู้ชมทั้งหลายขับออกทางรู ขุมขนทางผิวหนังของคนเรา สังเกตคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆนี่ผิวพรรณเขาจะเปล่งปลั่ง ผิวพรรณจะออกไปค่อนข้างอมสีชมพูนิดๆเพราะรูขุมขนได้ระบายของเสียออกจากการเคลื่อนไหวของร่างกาย เมื่อออกกำลังกายก็ประมาณแค่เหงื่อมันซึมนิดๆก็เป็นของดี เป็นของมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะร่างกายอยากได้อยู่แล้ว ฉะนั้น ผู้ใดที่ออกกำลังกายน้อยอยู่ก็พยายามนะครับเพื่อสุขภาพของท่านเอง ก่อนที่มันจะแย่เกินไป ประการที่สี่ นิสัยเสียที่ไม่ดีทำให้สุขภาพเสียก็คือนอนหลับน้อยไป วันหนึ่งควรนอนให้ได้กลางคืนนะ เจ็ดถึงแปดชั่วโมงท่านผู้ชมทั้งหลาย เพื่อให้ร่างกายนี่ ได้รับการพักผ่อน เราทำงานโทษทีตื่นเช้า ตีห้าหกโมงเช้าตื่นแล้วครับหลายท่านหลายคนนะฮะ กว่าจะนอนอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่ม ไม่เกินประมาณนี้ สามทุ่มนี้ก็ถือว่าเก่งละ เพื่อจะได้มีเวลาไปพักผ่อน เพราะร่างกายที่พักผ่อนน้อยเนี่ยท่านผู้ชมทั้งหลายหนึ่ง จะแก่ก่อนวัย สองผิวพรรณจะหม่นหมอง สามขอบตาจะช้ำๆสังเกตดูนะใครที่นอนดึกๆเนี่ยขอบตาจะช้ำ นะขอบตาจะไม่มีแววตาความสดชื่นเบิกบาน ต่อมาข้อที่สี่จะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าหงอยเหงา นี่ข้อเสียของการ นอนดึก นอนน้อย และข้อที่ห้าโรคภัยโอกาสจะแทรกแซงได้ง่ายเพราะร่างกายมันอ่อนล้า การทำงานก็ขาดประสิทธิภาพประสิทธิผล ประสาทการทรงตัวโดยเฉพาะคนที่ขับรถขับราเนี่ยถ้านอนน้อยนี่สุ่มเสี่ยงอุบัติเหตุนะ เขาเรียกว่าหลับในนั่นแหละครับ ตอนกลางคืนไม่หลับ <laughs> พออ่า กลางวันมันง่วงเขาเรียกว่าหลับในขับรถไปหลับ เคิม อุบัติเหตุสุ่มเสี่ยงมากขึ้นเสียหายก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนอนหลับให้ได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ร่างกายถึงจะ พอใจ ร่างกายถึงจะรับความ เขาเรียกว่านอนอย่างเต็มอิ่ม เต็มอิ่ม แล้วร่างกายตื่นขึ้นมันจะสดชื่น พร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปข้างหน้า เพราะฉะนั้น คนไหนที่นอนดึกเนี่ยมันเป็นนิสัยไม่ดีนะ ทำให้ร่างกายเราเนี่ย ถูกใช้งานมากเกินไป พอถูกใช้งานมากเกินไปเนี่ยถ้านอนดึกเนี่ยหนึ่งโอเคแล้วครับสอง เปลืองไฟ เพราะต้องทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ เว้นแต่ว่ามีงานจำเป็นบางครั้งคราวก็ไม่เป็นไรไม่ได้หมายความนอนดึกประจำนี้สุ่มเสี่ยงมากสุขภาพเสื่อมโทรมครับเพราะจริงๆแล้วกลางคืนเป็นเวลาที่ต้องพักผ่อน เว้นแต่ท่านใดที่จะต้องไปเข้าเวรงานราชการรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้านก็อันนั้นอีกประเด็นหนึ่งเขาก็จะมีวิธีสลับนอนในตอนกลางวันอันนั้นเป็นเฉพาะสาขาอาชีพนะครับถ้าเราปกติทั่วไปเนี่ยนอนให้เต็มอิ่มครับ เพื่อให้ของขวัญกับร่างกายเรา ร่างกายมันต้องการพักผ่อน เพราะฉะนั้นนอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ถ้าเรานอนดึกปุ๊บการกินก็จะมากขึ้น นะคนก็จะไปกินอาหารมากขึ้น ร่างกายก็จะไม่ได้พักผ่อนกลางคืน กระเพาะก็ต้องทำงานย่อยตลอดเวลา เกิดความ เหนื่อยล้าเกิดความอ่อนเพลีย เพราะร่างกายไม่ได้พักผ่อนทั้งกลางวันและกลางคืน ต้องทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่บางคนก็โทษทีลูกหลานบางคนก็ติดเกม นะ ติดการเล่นทางออนไลน์นู่นนั่นนี่ บางคนหนักๆก็ติดการพนันครับ สุ่มเสี่ยงเยอะ มีหลายรายมาตั้งสัจจะอธิษฐานเลิก การพนันออนไลน์เกมออนไลน์ที่ ทำลาย มีการเสียเงินมีการเล่นการพนันอุเยอะแยะเลยผู้ปกครองก็ต้องช่วยสอดส่องดูแลนะครับเพราะฉะนั้นคำว่านอนดึกเนี่ย มันเป็นอันตรายต่อร่างกาย เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ตลอดถึงผลการเรียนการทำงานการดำเนินชีวิตจะถูกปรับไปในทิศทางที่ค่อนข้างไม่ดีครับมันเลิกครับ ประการที่ห้า นิสัยเสียทำให้สุขภาพแย่ก็คือเสพสิ่งเสพติดให้โทษ ไม่มีการการันตีว่าเสพสิ่งเสพติดแล้วสุขภาพแข็งแรง จิตใจเบิกบานมิตรภาพดีไม่มีครับ ไปเข้าใจกันผิดเอง ในวงการกินการเสพการดื่มก็จะให้ สิ่งที่สะใจสิ่งที่สนุกสนาน บอกกันชวนกันอันนั้นเป็นเรื่องของคนที่หลงเสพสิ่งเสพติดนะครับ ถ้าเรา ต้องการรักษาสุขภาพรักษาครอบครัวรักษาทรัพย์สินเงินทองเราเลิกครับ เลิกนิสัยเหล่านี้คือเสพสิ่งเสพติด ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ ก็ทำลายสุขภาพเรา ทำให้ ถุงลมโป่งพองนะเป็นที่สั่งสมของโรคภัย อื่นๆเข้ามาแทรกแซงในร่างกายของเรา เสียเงินโดยใช่เหตุเสียสุขภาพเสียมิตรภาพ และก็ขาดประสิทธิภาพในการทำงาน ถ้าไปเสพเหล้า สุรา ก็ทำให้เป็นโรคตับแข็ง และก็ทำให้ คนในครอบครัวรู้สึกไม่สบายใจเป็นทุกข์กังวลวิตกเครียด พ่อแม่ก็มีความทุกข์เมื่อลูกติดสิ่งเสพติดสามีภรรยาก็มีความไม่สบายใจยิ่งลูกหลาน ยิ่งไม่มีความภาคภูมิใจกับพ่อกับแม่กับลุงพี่ป้าน้าอาที่ติดสิ่งเสพติดหรอกครับ ไม่มีใครยินดีชื่นชมกับกลุ่มคนที่เสพสิ่งเสพติด เพราะฉะนั้นเลิกเพราะการเสพสิ่งเสพติดเนี่ยทำลายสุขภาพแน่นอน ทำลายสุขภาพเราให้เสื่อมโทรม ทำลายเงินในกระเป๋าทำลายชื่อเสียงวงตระกูลของพ่อแม่เพราะคนที่เสพมากๆจะได้ขนานนามชื่อข้างหน้าติดอีกคำหนึ่งนะครับเป็นคำที่ไม่น่าฟังหรอกเขาว่ามีขี้ติดหน้า ขี้ไพ่ ขี้โบก นะขี้เหล้า ขี้การพนัน นะ ที่เสพสิ่งเสพติด เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตย่ำแย่ ไม่ได้ส่งเสริมคุณภาพเลิกดีกว่านะครับเพื่อคืนความสุขคืนสุขภาพดี คืนความรักไปสู่ครอบครัวคนที่เรารักเรา ประการที่หก นิสัยที่ไม่ดีก็คือยังคบเพื่อนที่ไม่ดี ชีวิตจะดีขึ้นได้อย่างไร เพราะยังไปคบคิดสมาคม ขอกรรมปรึกษาเรียนแบบคนไม่ดีอะ ความคิดไม่สร้างสรรค์ ไม่ทำงาน เบียดบังเป็นชาวเกาะของเงินพ่อเงินแม่ใช้กินไปวันๆ สร้างปัญหา ก่อทุกข์ก่อโทษ เสพสิ่งเสพติดทะเลาะวิวาทบาดหมางมันไม่ไม่ดีอะไรขึ้น เลิกนิสัยอย่างนี้ หันไปคบคนดี ชีวิตเราจะดีไอ้ที่มันไม่ดีก็เพราะ เราไปคิดในทางไม่ดีก็ไปเอาความคิดคนไม่ดีไงครับ พอไปเอาความคิดคนไม่ดีเขาก็จะสอนเรียนรู้สิ่งไม่ดีให้เรา แต่เราก็ยังอยากได้สิ่งที่ดีอยู่ใช่ไหม เมื่อเราอยากได้สิ่งที่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนความคิด เลิกคบเลิกหาเลิกสมาคมเลิกโทรหาเลิกถามไถ่เลิกส่งไลน์เลิก ติดต่อ เขาเรียกปิดเส้นทางในการติดต่อสื่อสาร ไม่ไปมาหาสู่ไม่รับความรู้ไม่รับความคิดเห็นแล้วครับปรับ แปลความคิดของบัณฑิต แปลความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ มีจิตที่ดีงาม มีความคิดที่สร้างสรรค์เขาประสบความสำเร็จในอาชีพในการสร้างรายได้ในการพัฒนาชีวิตบางคนเขาเคยล้มเหลวบางคนเคยเริ่มจากศูนย์บางคนเคยติดสิ่งเสพติดเขากลับเนื้อกลับตัวบางคนเคยมีคดีเขาก็กลับเนื้อกลับตัวสร้างฐานะให้ดีมีค่าได้ในชุมชนสังคมมีเยอะแยะ เรียนรู้เปิดใจให้กว้างครับ ถ้าเราไม่เลิกคบเพื่อน ที่ไม่ดีนะชีวิตไม่ดีขึ้นแน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่หก คบเพื่อนที่ไม่ดีเลยนะ ก็เลิก ประการที่เจ็ดคือมองโลกในแง่ลบ นิสัยเหล่านี้ก็เลิก มองโลกในแง่ลบก็คือดูถูกตัวเอง ฉันมันไม่รวยฉันมันไม่หล่อฉันไม่มีความรู้ไม่จบปริญญาฉันไม่มีเส้นมีสาย ฉันมันก็คนโง่ไม่มีความสามารถทำอะไรไม่เคยสำเร็จหรอก และอีกอีกคนหนึ่งที่ชอบพูดอย่างนี้อุ้ยจะเรียนไปทำไมทำงานไปทำไมเขาทำเขาเป็นหมดแล้ว มันเป็นความคิดของคนคิดแคบครับ เพราะคนเราต้องเป็นคนที่คิดกว้าง มองโลกในแง่ดี ให้กำลังใจตัวเอง และลุกขึ้นมาพัฒนาชีวิตเรา สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราถนัดอะไร บางคนถนัดช่าง ซ่อม ไปเรียนรู้ ไปอยู่ร้านซ่อม ไปยอมขอความรู้ไปยอมเป็นลูกมือ คุณก็จะมีอาชีพมีรายได้มีความภูมิใจ อยากเรียนหลักสูตรระยะสั้น เสริมสวยตัดผมหญิงตัดผมชาย ก็ไปเรียนรู้ได้มีหลักสูตรระยะสั้น เรียนได้ศึกษาได้สามเดือนหกเดือน ได้ความรู้ได้ความสามารถ ชีวิตเราก็ดีขึ้นครับ อยากค้าขาย ก็เรียนรู้อยากค้าขายออนไลน์ก็เรียนรู้ศึกษา ทุกอย่างต้องเรียนรู้ก่อน ถ้ามีความรู้แล้วความรู้จะนำทรัพย์มาให้ความรู้จะนำชื่อเสียงมาให้ความรู้จะนำปัจจัยสี่มาสู่เรามีมิตรที่ดีมีคนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเราเพราะฉะนั้น เลิกที่จะไปคบคนที่มองในแง่ลบ คนที่คิดไม่สร้างสรรค์ นะฮะ หรือเราเองคิดไม่สร้างสรรค์ก็ปรับความคิดครับ เปิดใจให้กว้าง แล้วเรียนรู้ศึกษาลงมือทำ ถ้าลงมือทำเราจะได้ความภูมิใจ ได้ความมั่นใจ ได้ความสุขใจคืนเข้ามาสู่ชีวิตเราและชีวิตจากที่แย่ๆมันก็จะถูกปรับให้ดีขึ้น เริ่มต้นด้วยการมองโลกในแง่ดีฉันมีความคิดฉันมีสติปัญญาฉันมีกำลังฉันมีคุณพ่อคุณแม่ฉันมีคนที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ทุนในการดำเนินชีวิตหรือประกอบอาชีพได้ขอให้เรามีความตั้งใจ คบเพื่อนดี สำคัญเลิกสิ่งสิ่งเสพติดและพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งและสำคัญฉันจะลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ต่อมาฉันจะดื่มน้ำให้เต็มที่ เจ็ดถึงแปด แก้วฉันจะเลิก กินอาหาร ที่ หนักไปอย่างใดอย่างหนึ่งกินอาหารที่สุกสะอาดมีประโยชน์ทางโภชนาการ และความสุขก็จะกลับคืนมาสู่ชีวิตเราครอบครัวเราคำว่าสุขภาพแย่ๆชีวิตแย่ๆก็จะถูกแก้ไขด้วยการคิดดีพูดดีทำดีมีความสุขแน่นอนขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะรายการสาระธรรมะดีจากวัดเจดีย์สาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยขอแถมพรอีกสองข้อขอให้ท่านผู้ชมและครอบครัวทั้งหลายสุขภาพกายจิตดีสุขภาพเงินก็ให้ดีเยี่ยม เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อต่อเติมเสริมสิ่งที่งดงามแก่เรา แก่มหาชนคนดีด้วยเจริญพร